แล้วก็ยังไงบ้างคะในการกระจาย
คือล็อตนี้เข้ามาเมื่อวานนี้ทั้งหมดในวันนี้จะเข้ามาสามล้านแต่ที่ในโกดังที่รับไปแล้วนี่คือล้านกว่า
ค่ะ
ค่ะแต่วันนี้กำลังทยอยเข้ามาสามล้านที่เหลือก็จะเป็นวันจันทร์ค่ะวันจันทร์จะเข้ามาอีกสี่ล้านแล้วก็ที่เหลือจะเป็นวันอังคารอีกล้านกว่าก็จะครบแปดล้านห้าค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ครบครบแปดล้านห้าภายในวันอังคาร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วในส่วนการกระจายเนี่ยพอมาถึงแล้วเราจะกระจายออกไปเลยไหมคะหรือว่ายังไง
เอ่อตอนนี้เมื่อกี้ทางรามามาเก็บสุ่มตัวไปตรวจต่อน่าจะกระจายได้สักวันจันทร์ถ้าผลรามามา
ผลผลแลบห้าวันทำการครับ
ผลแลบเขาขอห้าวันกำลังเร่งทางรามาถ้าได้สักสามวันวันจันทร์อังคารออกมาก็ไปรษณีย์ก็ไม่น่าติดอะไรพร้อมจะกระจายสินค้าไปอยู่แล้วค่ะตอนนี้
หมายความว่าต้องรอผลแลบออกมาก่อนถึงจะกระจายสินค้าออกไปได้
ใช่ใช่ค่ะ
การจะการกระจายสินค้าเนี่ยไปไปให้แต่แต่ละจังหวัดเนี่ยไปลงที่ไปรษณีย์กลางหรือว่าไป
ค่ะพี่
drop ตามร้านที่สปสชเขาลงชื่อไว้ให้ครับ
ที่ดูส่วนใหญ่จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลจังหวัด แล้วก็เป็นสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็มีร้านขายยา เรากระจายถึงจุดเลยครับ ไม่ผ่านวิ่งออกจากคลังนี่ก็วิ่งตรงไปเลยด้วยรถควบคุมอุณหภูมิครับ
แผนการกระจายจะออกไปยังรอบนอกก่อนแล้วก็เข้ามาในยังตัวเมืองหรือว่ายังไงบ้าง